Soft Power ไทย โลกหลงรัก ย้อนดู Soft Power สายเลือดสยามที่ครองใจคนทั้งจักรวาล มหัศจรรย์รสชาติไทย อาหารข้างทางที่เป็นมากกว่าแค่ของกิน สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่การเดินทางที่เต็มไปด้วยรสชาติและสีสัน วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องที่กำลังเป็นกระแสไปทั่วโลก นั่นคือคำว่า พลังละมุน หรือที่หลายคนรู้จักกันในชื่อ Soft Power นั่นเองครับ แต่ความพิเศษของวันนี้คือ เราจะมาดูกันว่าความเป็นไทยของเราเนี่ยมันไปเขย่าหัวใจคนต่างชาติได้อย่างไร จนทำให้เขาทั้งรัก ทั้งหลง และอยากจะบินข้ามน้ำข้ามทะเลมาหาเรา และแน่นอนครับ ถ้าจะพูดถึงพลังละมุนที่แข็งแกร่งที่สุดของไทย จะเป็นเรื่องอะไรไปไม่ได้เลยนอกจากอาหารไทยครับ หนึ่ง รสชาติที่ไม่มีใครเหมือน ความลับของความกลมกล่อม ทุกคนเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมคนต่างชาติถึงได้คลั่งไคล้อาหารไทยขนาดนั้น ทั้งที่บ้านเขาก็มีอาหารดีๆกิน แต่พอเขาได้ชิมต้มยำกุ้ง หรือผัดไทยครั้งแรก สายตาเขามักจะเปลี่ยนไปทันที นั่นเป็นเพราะอาหารไทยมีเอกลักษณ์ที่โลกเรียกว่า ความสมดุลห้ารสครับ คือมีทั้งเผ็ด เปรี้ยว หวาน เค็ม และมันอยู่ในคำเดียว ซึ่งในทางศาสตร์อาหารระดับสากลเนี่ย การทำให้ห้ารสนี้อยู่ด้วยกันอย่างลงตัวมันทำยากมากครับ แต่คนไทยเราทำได้และทำมานานนับร้อยปีแล้วด้วย นี่คือมรดกทางปัญญาที่กลายเป็นพลังละมุนชิ้นเอกที่ส่งออกไปทั่วโลก สอง อาหารข้างทาง โรงทานแห่งความสุขที่ใครก็เข้าถึงได้ จุดเด่นที่ทำให้โลกหลงรักเราแบบถอนตัวไม่ขึ้น คืออาหารข้างทางครับ ลองจินตนาการดูนะครับ ในหลายประเทศ การจะกินอาหารอร่อยๆระดับ ห้า ดาว คุณต้องแต่งตัวดีๆ ไปนั่งในร้านหรูๆ แต่ที่เมืองไทย ความอร่อยระดับโลกวางอยู่บนทางเท้าครับ เรามีตั้งแต่รถเข็นขายส้มตำที่รสชาติจัดจ้าน ไปจนถึงร้านโจ๊กข้างทางที่เปิดตอนเช้าตรู่ ชาวต่างชาติเขามองว่านี่คือสวรรค์ครับ เพราะเขาสามารถสัมผัสถึงชีวิตชีวา ความเป็นกันเอง และความสดใหม่ของวัตถุดิบในราคาที่ใครก็เอื้อมถึง การที่อาหารข้างทางไทยติดอันดับโลกซ้ำแล้วซ้ำเล่า ไม่ใช่เรื่องฟลุกครับ แต่มันคือวัฒนธรรมการกินที่เปิดกว้างและมินมิตรที่สุดในโลก สาม เมื่อทูตอาหารทำงานหนักกว่านักการทูต รู้ไหมครับว่า รัฐบาลไทยเรามีนโยบายสนับสนุนให้ร้านอาหารไทยไปเปิดทั่วโลกมานานแล้ว จนปัจจุบันมีร้านอาหารไทยกระจายตัวอยู่ทุกซอกทุกมุมของโลก ตั้งแต่ขั้วโลกเหนือไปจนถึงหมู่เกาะกลางมหาสมุทร ร้านอาหารเหล่านี้แหละครับ ที่เป็นฐานทัพของ Soft Power เวลาคนต่างชาติเข้าไปในร้านอาหารไทย เขาไม่ได้แค่ไปกินข้าว แต่เขาได้ยินเพลงไทย เห็นรูปวาดฝาผนังไทย ได้เห็นพนักงานที่ยิ้มแย้มและไหว้ทักทาย สิ่งเหล่านี้แหละครับ ที่ค่อยๆ ซึมเข้าไปในใจเขา จนวันหนึ่งเขาก็รู้สึกว่า ฉันต้องไปเห็นประเทศไทยจริง ๆ ให้ได้สักครั้ง อาหารไทยจึงไม่ได้ทำหน้าที่แค่ให้อิ่มท้อง แต่ทำหน้าที่เป็นแรงจูงใจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในการดึงคนมาเที่ยวบ้านเรา สี่. เมนูที่เปลี่ยนโลก จากข้าวเหนียวมะม่วงถึงไข่เจียวปู เราคงจำกระแสข้าวเหนียวมะม่วงที่โด่งดังไปทั่วโลกเพียงชั่วข้ามคืนได้ใช่ไหมครับ นั่นคือตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดของพลังละมุน เมื่อศิลปินไทยนำขนมพื้นบ้านของเราไปปรากฏสู่สายตาชาวโลกบนเวทีระดับสากล ผลที่ตามมาคืออะไรครับ มะม่วงขาดตลาด ข้าวเหนียวมูนขายดิบขายดี นี่คือพลังการสื่อสารที่ผสานกับวัฒนธรรมกินอยู่ หรือแม้แต่ไข่เจียวปูของเราที่กลายเป็นตำนานจนนักชิมระดับโลกต้องเข้าแถวรอนับชั่วโมง สิ่งนี้พิสูจน์ให้เห็นว่า วัตถุดิบธรรมดาธรรมดาอย่างไข่กับปู เมื่อรวมกับฝีมือและเทคนิคการทำอาหารของคนไทย มันสามารถสร้างมูลค่ามหาศาล และสร้างชื่อเสียงระดับโลกได้อย่างไม่น่าเชื่อครับ ห้า. สมุนไพรไทย ยาที่มาในรูปของอาหาร อีกหนึ่งเหตุผลที่อาหารไทยเป็นพลังละมุนที่ยั่งยืนคือ เรื่องสุขภาพครับ ปัจจุบันโลกกำลังหันมาสนใจอาหารที่เป็นยา และอาหารไทยเราตอบโจทย์นั้นเป๊ะเลยครับ ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด หอมแดง พริก สิ่งเหล่านี้คือตัวชูรสที่ไม่ใช่สารเคมี แต่คือพืชสมุนไพรที่มีสรรพคุณทางยา ชาวต่างชาติเขารู้สึกว่าการกินอาหารไทยคือการดูแลตัวเองไปในตัว ยิ่งกินยิ่งสุขภาพดี ยิ่งกินยิ่งอายุยืน ความเชื่อนี้เองที่ทำให้อาหารไทยครองตำแหน่งอาหารยอดนิยมตลอดกาลครับ ความยิ่งใหญ่ของอาหารไทยในฐานะ Soft Power ไม่ได้หยุดแค่ในจานอาหารนะครับ แต่มันลามไปถึงอุตสาหกรรมการสอนทำอาหารด้วย ปัจจุบันโรงเรียนสอนทำอาหารไทยในบ้านเรา เต็มไปด้วยลูกศิษย์จากทุกประเทศ พวกเขาอยากจะมาเรียนรู้เทคนิคการโขลกน้ำพริก การแกะสลักผลไม้ ซึ่งเป็นงานฝีมือที่ละเอียดอนอง นั่นหมายความว่าเราไม่ได้แค่ส่งออกของกิน แต่เรากำลังส่งออกทักษะและความคิดของคนไทย ไปให้ชาวโลกได้ศึกษาและเกรงขามในภูมิปัญญาของเราด้วยครับ สรุปสั้นๆ ในตอนแรกนี้คือ อาหารไทยคือด่านหน้าของ Soft Power ไทยที่ทรงพลังที่สุด เพราะมันเข้าถึงประสาทสัมผัสของมนุษย์ได้โดยตรงที่สุดคือ รสชาติครับ เมื่อลิ้นสัมผัสถึงความสุข ใจก็จะเริ่มเปิดรับความเป็นไทยด้านอื่น ๆ ตามมาเองครับ หน้าจอสะกดโลก ซีรีส์ ภาพยนตร์ และศิลปินไทยที่สร้างกระแสในทุกประเทศ มาที่หน้าจอกันบ้างครับ ทุกวันนี้ถ้าคุณไปเดินในย่านวัยรุ่นที่มหานครโตเกียว กรุงโซล หรือแม้แต่ในเม็กซิโกซิตี้ คุณอาจจะได้ยินคนต่างชาติพยายามฝึกพูดคำว่า สวัสดีครับ หรือขอบคุณค่ะ ด้วยสำเนียงที่พยายามเลียนแบบนักแสดงไทย นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญครับ แต่เป็นเพราะอุตสาหกรรมบันเทิงของไทยเรากำลังก้าวขึ้นมาเป็นยักษ์ใหญ่ตัวใหม่ ในฐานะพลังละมุนที่น่าจับตามองที่สุดในเอเชีย วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันว่าทำไมหน้าจอไทยถึงสะกดโลกได้อยู่หมัดขนาดนี้ หก ปรากฏการณ์ซีรีส์ไทย เมื่อความรักไม่มีพรมแดน ถ้าพูดถึง Soft Power สายบันเทิง จะไม่พูดถึงซีรีส์วายหรือซีรีส์ชายรักชายไม่ได้เลยครับ ประเทศไทยเราได้รับการยอมรับจากทั่วโลก ให้เป็นศูนย์กลางการผลิตซีรีส์แนวนี้ที่ยอดเยี่ยมที่สุด จนได้รับฉายาว่า สวรรค์แห่งเนื้อหาความหลากหลาย ทำไมถึงดังขนาดนั้น ชาวต่างชาติเขาบอกว่าซีรีส์ไทยมีความละมุนครับ เราเล่าเรื่องความรักได้ลึกซึ้ง มีความอ่อนหวาน และผสมผสานวิถีชีวิตแบบไทย ๆ ลงไปได้อย่างแนบเนียน ไม่ว่าจะเป็นฉากในมหาวิทยาลัย การไปเที่ยวทะเล หรือการกินอาหารร่วมกัน สิ่งเหล่านี้ทำให้แฟนคลับทั่วโลกไม่ได้แค่รักตัวละคร แต่เขาตกหลุมรักประเทศไทยไปด้วยโดยปริยายครับ เจ็ด ศิลปินไทยในเวทีสากล ทูตวัฒนธรรมยุคใหม่ ตอนนี้เรามีเด็กไทยที่ไปสร้างชื่อเสียงในระดับโลก และกลายเป็นผู้ทรงอิทธิพลของวงการดนตรีและแฟชั่นมากมายครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่ศิลปินไทยหยิบยกเอาความเป็นไทยไปใส่ในผลงานของเขา ไม่ว่าจะเป็นการสวมรัดเกล้ายอด การพูดภาษาไทยในมิวสิกวิดีโอ หรือแม้แต่การบอกว่าชอบกินลูกชิ้นยืนกิน สิ่งนั้นจะกลายเป็นกระแสโลกทันทีภายในไม่กี่ชั่วโมง พลังของคนไทยในวงการบันเทิงโลกไม่ใช่แค่เรื่องของความเก่งครับ แต่คือเรื่องของอัตลักษณ์ คนไทยเรามีเสน่ห์เฉพาะตัวที่มีความนอบน้อม แต่ก็มีความมั่นใจ สิ่งนี้ทำให้ชาวต่างชาติชื่นชม และมองว่าคนไทยคือกลุ่มคนที่เต็มไปด้วยความคิดสร้างสรรค์และเป็นมิตร แปด ภาพยนตร์ไทย จากสยองขวัญสู่ความประทับใจระดับรางวัล ถ้าพูดถึงหนังไทยในสายตาชาวโลก อันดับแรกที่เขาจะนึกถึงคือหนังผีครับ หนังผีไทยขึ้นชื่อเรื่องความน่ากลัวที่มาพร้อมกับงานศิลปะและความเชื่อทางวิญญาณที่เป็นเอกลักษณ์ จนฮอลลีวูดต้องซื้อลิขสิทธิ์ไปรีเมคอยู่หลายครั้ง แต่ปัจจุบันหนังไทยไปไกลกว่านั้นแล้วครับ เรามีหนังแนวสะท้อนสังคม แนววัยรุ่น หรือแม้แต่หนังที่เล่าเรื่องการสอบ ที่สามารถทำรายได้ถล่มทลายในประเทศจีนและอาเซียน สิ่งนี้พิสูจน์ว่ารสนิยมแบบไทยสามารถเข้าถึงใจได้ทุกเชื้อชาติ เพราะเราเก่งในการดึงเอาอารมณ์ร่วมของมนุษย์ออกมาเล่าได้อย่างถึงพริกถึงขิงครับ เก้า ภาษาไทย จากภาษาท้องถิ่น สู่ภาษาที่คนอยากเรียน คุณเชื่อไหมครับว่าทุกวันนี้มีวัยรุ่นทั่วโลกพยายามหัดเขียนกอไก่ขอไข่ เพื่อจะได้เข้าใจในสิ่งที่นักแสดงที่เขาชอบพูดออกมา โดยไม่ต้องรอคำบรรยายภาษาไทย กระแสความนิยมในสื่อบันเทิงไทยทำให้ภาษาไทยกลายเป็นภาษาที่น่าค้นหาในหลายมหาวิทยาลัยในต่างประเทศ เริ่มมีการเปิดหลักสูตรภาษาไทยและวัฒนธรรมไทยเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว นี่คือพลังละมุนที่ลึกซึ้งที่สุดครับ เพราะเมื่อคนเริ่มเรียนภาษาเรา เขาจะเริ่มเข้าใจความคิด เข้าใจความเชื่อ และความอ่อนน้อมถ่อมตนของคนไทย ซึ่งเป็นพื้นฐานสำคัญที่ทำให้เขาหลงรักประเทศไทยแบบถาวร สิบ เพลงไทยและจังหวะพื้นบ้านที่กลายเป็นกระแสโลก นอกจากเพลงป๊อปแล้ว ตอนนี้จังหวะเพลงแบบไทย ๆ อย่างหมอลำ หรือดนตรีพื้นบ้านของเรา ก็เริ่มไปปรากฏในงานเทศกาลดนตรีระดับโลกครับ ชาวต่างชาติเขาทึ่งในความสนุกสนานและจังหวะที่แปลกใหม่ ซึ่งสะท้อนถึงความรื่นเริงของคนไทยได้ดีที่สุด พลังละมุนตรงนี้แหละครับ ที่ทำให้โลกเห็นว่า ไทยเราไม่ได้มีแค่ความสงบอ่อนช้อยในวัดวาอาราม แต่เรามีความสนุกสุดเหวี่ยงที่เป็นเอกลักษณ์ไม่แพ้ใครในโลก สิ่งที่ผมอยากจะชื่นชมเป็นพิเศษคือ คนเบื้องหลังครับ กองถ่ายหนังไทย กองถ่ายโฆษณาไทย มีฝีมือเป็นที่ยอมรับในระดับสากลมาก หลายครั้งที่ทีมงานไทยได้รับเชิญไปช่วยงานสร้างภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์จากต่างประเทศ เพราะความประณีต ความอดทน และความยืดหยุ่นในการทำงาน นี่คือ Soft Power ที่อยู่ในรูปของทักษะแรงงานชั้นสูงที่ทำให้ทั่วโลกต้องเกรงใจ เมื่อเขาเห็นว่างานนี้ทำโดยคนไทย เขาจะมั่นใจได้เลยว่างานจะออกมามีคุณภาพ และมีหัวใจของงานศิลปะอยู่อย่างเต็มเปี่ยม สรุปแล้วหน้าจอและโลกบันเทิงของไทย คือประตูบานใหญ่ที่เปิดรับชาวโลกให้เข้ามาสัมผัสหัวใจคนไทยครับ เราไม่ได้ขายแค่ความหล่อความสวย แต่เราขายจิตวิญญาณและความอบอุ่นผ่านทางภาพและเสียง จนทำให้ทั่วโลกต้องยกนิ้วให้ ศิลปะการต่อสู้และเครื่องแต่งกาย จากผ้าทอมือ สู่รันเวย์ระดับสากล หลังจากที่เราดูเรื่องบันเทิงผ่านหน้าจอกันไปแล้ว ตอนนี้เราจะมาดูของจริงที่สัมผัสได้ จับต้องได้ และสวมใส่ได้กันบ้างครับ ถ้าถามคนต่างชาติว่าอะไรคือสัญลักษณ์ของความแข็งแกร่ง และความละเอียดอ่อนของไทย เขาจะตอบเป็นเสียงเดียวกันเลยว่า คือ มวยไทยและผ้าไทยครับ สองสิ่งนี้ดูเหมือนจะอยู่คนละขั้วนะครับ ฝั่งหนึ่งคือการต่อสู้ที่ดุดัน อีกฝั่งคือความอ่อนช้อยของเส้นไหม แต่เชื่อไหมครับว่า ทั้งสองอย่างนี้แหละคือพลังละมุนที่ทำให้ชื่อเสียงของประเทศไทยกระฉ่อนไปทั่วโลก ในฐานะดินแดนแห่งศิลปะที่กินใจคนทุกเชื้อชาติ สิบเอ็ด มวยไทย จากสนามรบสู่ยิมออกกำลังกายทั่วทุกมุมโลก ทุกวันนี้มวยไทยไม่ใช่แค่ศิลปะการป้องกันตัวนะครับ แต่มันกลายเป็นวิถีชีวิตของคนรักสุขภาพทั่วโลกไปแล้ว คุณจะเห็นค่ายมวยไทยตั้งอยู่ใจกลางกรุงปารีส นิวยอร์ก หรือแม้แต่ในหมู่บ้านเล็กๆ ในแถบสแกนดิเนเวีย ทำไมเขาถึงชอบมวยไทย เพราะมันคือศาสตร์แห่งอาวุธทั้ง แปด ครับ คือการใช้หมัด เท้า เข่า ศอก ได้อย่างครบเครื่องและสวยงาม ชาวต่างชาติเขาทึ่งมาก ที่มวยไทยมีพิธีไหว้ครู ซึ่งสะท้อนถึงความกตัญญูและความมีระเบียบวินัย นี่คือสิ่งที่กีฬาการต่อสู้อื่นไม่มี และที่สำคัญที่สุด มวยไทยคือการเผาผลาญพลังงานที่ได้ผลที่สุด จนกลายเป็นวิชาบังคับของเหล่านางแบบ และดาราระดับโลกไปเรียบร้อยแล้วครับ สิบสอง กางเกงมวยไทย เมื่อชุดกีฬาในค่ายกลายเป็นแฟชั่นบนรันเวย์ เรื่องนี้ตลกและน่าภูมิใจมากครับ สมัยก่อนกางเกงมวยไทยก็คือชุดใส่ชกมวยใช่ไหมครับ แต่ตอนนี้คุณลองดูสิครับ แบรนด์เสื้อผ้าหรูๆระดับโลกหลายแบรนด์ ต่างหยิบเอาดีไซน์กางเกงมวยไทยไปปรับปรุงใหม่ ใส่ปักลายไทยลงไป แล้วเดินเฉิดฉายบนรันเวย์ที่ยุโรป กางเกงมวยไทยที่มีอักษรไทยปักอยู่ กลายเป็นไอเทมที่ต้องมีสำหรับวัยรุ่นสายแนวในต่างประเทศ เขาไม่ได้ใส่มันไปชกมวยนะครับ แต่เขาใส่เดินห้าง ใส่ไปเที่ยว นี่คือการที่วัฒนธรรมของเราถูกยอมรับ และถูกกลืนเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของแฟชั่นโลกอย่างแนบเนียนที่สุดครับ สิบสาม ผ้าไทย มรดกจากภูมิปัญญาที่ไม่มีเครื่องจักรใดเลียนแบบได้ ขยับมาที่ความอ่อนช้อยกันบ้างครับ ผ้าไหมไทยและผ้าทอมือของเรา ทุกวันนี้ไม่ได้อยู่แค่ในตู้เสื้อผ้าของคุณย่าคุณยายแล้วนะครับ แต่ผ้าไทยของเราไปปรากฏอยู่บนพรมแดงงานประกาศรางวัลระดับโลก หรือแม้แต่ชุดของผู้นำประเทศต่างๆ ความพิเศษที่คนทั่วโลกยอมสยบให้คือ งานฝีมือครับ ผ้าทอแต่ละผืนมีเรื่องราว มีลายนิ้วมือของคนทอ มีการย้อมสีจากธรรมชาติ ซึ่งกระแสโลกตอนนี้เขากำลังรักโลก และโหยหางานทำมือ ผ้าไทยจึงตอบโจทย์มหาศาล ดีไซเนอร์ระดับโลกหลายคนบินมาถึงหมู่บ้านในภาคอีสานและภาคเหนือ เพื่อมาดูวิธีการทอผ้า แล้วนำผ้าเหล่านั้นไปตัดเย็บเป็นชุดหรูที่มีราคาตัวละนับแสนบาทเลยครับ สิบสี่ อัญมณีและงานประณีตศิลป์ ฝีมือที่โลกยกนิ้วให้ อีกหนึ่งพลังละมุนที่แฝงอยู่คืออัญมณีครับ ประเทศไทยเราติดอันดับต้นๆของโลกในด้านการเจียระไนพลอยและเครื่องประดับ ชาวต่างชาติเขารู้ว่าถ้าอยากได้งานปักที่ละเอียดที่สุด งานทำเงินทำทองที่ประณีตที่สุด ต้องมาหาช่างไทย งานฝีมือเหล่านี้ไม่ได้เป็นแค่เครื่องประดับนะครับ แต่มันคือการส่งออกความใจเย็นและความละเอียดอ่อนของคนไทย พลังละมุนตรงนี้แหละครับ ที่ทำให้คำว่าผลิตในประเทศไทย ในกลุ่มสินค้าฟุ่มเฟือย มีมูลค่าและความน่าเชื่อถือสูงมากในตลาดโลก สิบห้า การแต่งชุดไทยไปเที่ยว กระแสใหม่ที่ยั่งยืน เราจะเห็นภาพนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ โดยเฉพาะชาวเอเชีย แห่กันไปเช่าชุดไทยห่มสบาย ใส่ชฎา แล้วไปเดินถ่ายรูปที่วัดอรุณ หรือวัดพระแก้วกันเต็มไปหมด สิ่งนี้สะท้อนว่าวัฒนธรรมการแต่งกายของเราเข้าถึงง่าย และสวยงาม จนใครๆก็อยากจะแปลงโฉมเป็นคนไทยสักวันหนึ่งครับ ภาพเหล่านี้ถูกแชร์ออกไปในโซเชียลมีเดียทั่วโลก กลายเป็นการโฆษณาประเทศที่ทรงพลังที่สุด โดยที่เราไม่ต้องเสียเงินสักบาทเลย เพราะมันคือการที่เขารัก และภูมิใจที่ได้ใส่ชุดไทยของเรานั่นเองครับ สิ่งที่ได้สนใจคือ คนรุ่นใหม่ไทยเราเก่งมากครับ ในการนำของเก่ามาทำของใหม่ เราเห็นการนำผ้าขาวม้ามาทำกระเป๋าสุดเท่ เห็นการนำลายไทยมาเป็นลายสักบนร่างกายของดาราระดับโลก หรือแม้แต่การนำเครื่องหอมไทยมาทำเป็นแบรนด์เครื่องสำอางชั้นนำเลยครับ พลังละมุนตรงนี้มันไม่ได้เกิดจากการยัดเยียดนะครับ แต่มันเกิดจากการที่คนไทยเราภูมิใจในรากเหง้า แล้วนำเสนอออกมาให้ดูทันสมัย จนชาวต่างชาติเขารู้สึกว่า เฮ้ย ความเป็นไทยมันเท่นี่นา เมื่อเขาเริ่มมองว่าเราเท่ ความหลงไหลก็จะตามมาอย่างไม่สิ้นสุด สรุปว่า ศิลปะการต่อสู้และเครื่องแต่งกายไทย คือการประกาศศักดาในเชิงรูปลักษณ์ที่ทำให้โลกจำจดครับ เรามีทั้งความแข็งแกร่งแบบมวยไทย และความงามสง่าแบบผ้าไหม ซึ่งทั้งสองอย่างนี้รวมเป็นเอกลักษณ์ที่ไม่มีใครเลียนแบบได้ครับ เทศกาลแห่งความสุขและความเชื่อ พลังศรัทธาที่ดึงดูดคนทั่วโลกให้เดินทางมาหา ผมจะพาทุกคนเข้าสู่โหมดของความเชื่อและความสนุกครับ ประเทศไทยเรามีพลังละมุนอย่างหนึ่งที่แปลกมาก คือเราสามารถทำให้ประเพณีกลายเป็นงานปาร์ตี้ระดับโลกได้ และในขณะเดียวกัน เราก็สามารถทำให้ความเชื่อส่วนบุคคล กลายเป็นแรงศรัทธาระดับสากลได้เช่นกัน วันนี้เราจะมาดูกันว่าทำไมเทศกาลบ้านเราถึงมีพลังดึงดูดคนได้มหาศาลขนาดนี้ และทำไมสายมูจากทั่วโลกถึงต้องมีประเทศไทยอยู่ในแผนที่ชีวิตครับ สิบหก สงกรานต์ เทศกาลแห่งความชุ่มฉ่ำที่โลกขอยอมแพ้ ถ้าถามว่าเทศกาลไหนในโลกที่สนุกที่สุด ชื่อของสงกรานต์จะต้องติดอันดับหนึ่งในสามเสมอครับ หลังจากที่องค์การยูเนสโกได้ประกาศให้สงกรานต์เป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาติ กระแสมันยิ่งพุ่งสูงขึ้นไปอีก ชาวต่างชาติเขาทึ่งมากครับที่เห็นคนทั้งประเทศออกมาสาดน้ำใส่กันด้วยรอยยิ้มสำหรับเขามันไม่ใช่แค่การเล่นน้ำนะ แต่มันคือการปลดปล่อยความทุกข์ และการเริ่มต้นใหม่ในช่วงหน้าร้อน ภาพของนักท่องเที่ยวถือปืนฉีดน้ำเคียงข้างไปกับคนท้องถิ่น คือภาพสะท้อนความเท่าเทียม และความสนุกแบบไร้พรมแดนที่หาดูได้ยากมากในประเทศอื่นครับ สิบเจ็ด ลอยกระทง แสงไฟบนผิวน้ำที่โรแมนติกที่สุดในโลก ข้ามจากความสนุกมาที่ความสวยงามกันบ้างครับ ลอยกระทงคือภาพจำที่สวยจับใจคนทั่วโลก โดยเฉพาะภาพการปล่อยโคมลอยในภาคเหนือ หรือการลอยกระทงสายตามลำน้ำน่านและเจ้าพระยา สิ่งนี้กลายเป็น Soft Power สายโรแมนติกครับ คู่รักจากทุกมุมโลกฝันอยากจะมาลอยกระทงร่วมกันที่เมืองไทยสักครั้ง เพราะมันมีความหมายทางจิตใจ เรื่องการขอขมาพระแม่คงคา และการทิ้งเรื่องไม่ดีไปกับสายน้ำ งานนี้ไม่ได้ขายแค่ความสวยงามของแสงไฟ แต่ขายความหมายของชีวิตที่ทำให้ชาวต่างชาติประทับใจจนน้ำตาซึมมานักต่อนักแล้วครับ สิบแปด พลังมูเตลู เมื่อความเชื่อไทยกลายเป็นที่พึ่งทางใจของคนโลก เรื่องนี้เป็นอะไรที่น่าทึ่งมากครับ ความเชื่อแบบไทย หรือที่เรียกกันว่าการมูเตลู ได้กลายเป็นสินค้าส่งออกทางวัฒนธรรมไปแล้ว คุณจะเห็นว่าดารานักร้องระดับโลก หรือนักธุรกิจใหญ่ๆ จากฮ่องกง สิงคโปร์ และจีน เดินทางมาเมืองไทยเพื่อมาสักยันต์มาเจิมหน้า หรือมาไหว้พระพรหมเอราวัณและไอ้ไข่กันอย่างล้นหลาม ชาวต่างชาติเขามองว่าความเชื่อของไทยมีความขลังและเห็นผลจริงครับ เครื่องรางของขลังไทยอย่างตะกรุด หรือผ้ายัน ถูกนำไปประยุกต์เป็นเครื่องประดับสุดเท่ที่วางขายในร้านหรูๆในต่างประเทศ นี่คือการผสมผสานระหว่างความศรัทธากับแฟชั่น ที่สร้างรายได้เข้าประเทศแบบมหาศาล และทำให้คนทั่วโลกต้องหันมาศึกษาตำนานความเชื่อของไทยอย่างจริงจังครับ สิบเก้า เทศกาลอาหารและผลไม้ งานฉลองของความอุดมสมบูรณ์ นอกจากงานประเพณีแล้ว งานวัดและเทศกาลกินทุเรียนก็กลายเป็นสิ่งที่ชาวต่างชาติตามหาครับ การได้ไปเดินงานวัด มีไฟประดับหลากสี มีชิงช้าสวรรค์ และมีอาหารอร่อยๆขายรายทาง มันคือเสน่ห์ของวิถีชีวิตดั้งเดิมที่คนเมืองในประเทศพัฒนาแล้วโหยหาครับ เรามีเทศกาลถือศีลกินเจที่ภูเก็ตที่ยิ่งใหญ่ระดับโลก หรือเทศกาลบอลลูนนานาชาติที่เชียงราย สิ่งเหล่านี้คือการบริหารจัดการความสุขที่เรานำมาปรุงแต่งใหม่ จนกลายเป็นพลังละมุนที่ทำให้การท่องเที่ยวไทยไม่มีวันตายครับ ยี่สิบ ความใจกว้างทางการยอมรับ พื้นที่แห่งเสรีภาพของทุกกลุ่มคน อีกหนึ่งเทศกาลที่เป็น Soft Power มาแรงที่สุด คือเทศกาลแห่งความภูมิใจ หรือ Pride Month ครับ ประเทศไทยเราติดอันดับต้นๆของประเทศที่เป็นมิตรกับกลุ่มคนหลากหลายทางเพศมากที่สุดในโลก งานฉลองที่จัดขึ้นในกรุงเทพ ดึงดูดผู้คนจากทั่วโลกให้มาร่วมแสดงตัวตนอย่างเป็นอิสระ ความใจกว้างของคนไทยที่ยอมรับความแตกต่างได้อย่างเป็นธรรมชาติ คือพลังละมุนที่ทรงพลังที่สุดในยุคใหม่ครับ มันส่งข้อความไปยังคนทั่วโลกเลยว่า ถ้าคุณอยากเป็นตัวของตัวเองอย่างมีความสุขให้มาที่ประเทศไทย นี่คือภาพลักษณ์ของประเทศที่ทันสมัย และมีหัวใจที่เปิดกว้างอย่างแท้จริงครับ ทุกคนเห็นไหมครับ ว่าเทศกาลและความเชื่อเหล่านี้ไม่ใช่แค่เรื่องของความสนุกหรือเรื่องงมงายนะ แต่มันคือเศรษฐกิจสร้างสรรค์ที่ยิ่งใหญ่มาก เมื่อคนมาเล่นสงกรานต์เขาต้องจองโรงแรม เขาต้องซื้อตั๋วเครื่องบิน เขาต้องกินอาหาร และเขาต้องซื้อปืนฉีดน้ำครับ เมื่อคนมาไหว้พระ เขาต้องใช้บริการไกด์ เขาซื้อเครื่องราง และเขาบอกต่อเพื่อนในโซเชียลมีเดีย สิ่งนี้คือการใช้ต้นทุนวัฒนธรรมที่เรามีอยู่แล้ว มาเปลี่ยนเป็นเงินทุนที่หล่อเลี้ยงคนในชุมชนทั่วประเทศครับ นี่แหละครับคือหัวใจของ Soft Power ที่แท้จริง สรุปว่า เทศกาลและความเชื่อไทย คือการขายประสบการณ์ที่หาซื้อไม่ได้จากที่ไหนในโลกครับ มันคือความลงตัวระหว่างความสนุกแบบสุดเหวี่ยง กับความนิ่งสงบทางจิตวิญญาณ ซึ่งเป็นแม่เหล็กที่ดึงคนทั่วโลกให้กลับมาเมืองไทยซ้ำแล้วซ้ำเล่าครับ
จิตวิญญาณการบริการและวิถีชีวิตไทย สูตรลับความสำเร็จที่ไม่มีใครเลียนแบบได้ ความสงสัยอย่างหนึ่งที่ชาวโลกมักจะถามกันคือทำไมต้องเป็นประเทศไทย ทำไมประเทศที่มีพื้นที่ไม่ใหญ่มากอย่างเรา ถึงมีอิทธิพลต่อความรู้สึกของคนทั้งโลกได้ขนาดนี้ คำตอบไม่ได้อยู่ในสถิติครับ แต่อยู่ในสิ่งที่เรียกว่า จิตวิญญาณไทย และวิถีชีวิตแบบไทย ซึ่งในตอนนี้ผมจะพาไปดูว่า Soft Power ที่จับต้องไม่ได้นี้แหละ คืออาวุธลับที่แข็งแกร่งที่สุดของพวกเราครับ ยี่สิบเอ็ด จิตใจที่พร้อมจะรับใช้ มาตรฐานการบริการที่โลกต้องก้มกราบ ถ้าเราพูดถึงโรงแรมและการบริการที่ดีที่สุดในโลก ชื่อของโรงแรมในประเทศไทยมักจะติดอันดับหนึ่งเสมอครับ ทำไมหมอไทย พยาบาลไทย หรือพนักงานโรงแรมไทยถึงได้รับการยกย่องขนาดนั้น นั่นเป็นเพราะคนไทยมีสิ่งที่เรียกว่า จิตบริการอยู่ในสายเลือดครับ เราถูกสอนมาให้เกรงใจ ให้ความสำคัญกับแขกผู้มาเยือน และมีความอ่อนน้อมโดยธรรมชาติ ชาวต่างชาติเขาทึ่งมากนะครับ ที่ได้รับการดูแลเหมือนเป็นคนในครอบครัว ความใจเย็นและความช่างสังเกตของคนไทยทำให้การบริการของเรามีชีวิตและมีวิญญาณ ซึ่งเครื่องจักรหรือปัญญาประดิษฐ์จากชาติที่เจริญแล้ว ก็เลียนแบบเราไม่ได้ครับ ยี่สิบสอง วิถีชีวิตแบบไม่เป็นไร ปรัชญาความสุขที่โลกโหยหา ในโลกที่หมุนเร็วและเต็มไปด้วยความเครียด วิถีไทยกลายเป็นยาบำบัดชั้นดีครับ คำว่าไม่เป็นไรของคนไทยเนี่ย ชาวต่างชาติเขามองว่าเป็นปรัชญาการใช้ชีวิตที่วิเศษมาก มันคือการปล่อยวาง การให้อภัย และการมองโลกในแง่ดี วิถีชีวิตที่เรียบง่ายแต่มีความสุข การได้นั่งกินข้าวริมคลอง การใช้ชีวิตที่ไม่เร่งรีบจนเกินไป หรือที่โลกเรียกว่าชีวิตที่เชื่องช้า มันกลายเป็นแม่เหล็กดึงดูดให้คนเก่งๆจากทั่วโลก หรือนักธุรกิจที่เหนื่อยล้า อยากจะย้ายมาพำนักที่เมืองไทยแบบถาวร จนทำให้เราติดอันดับประเทศที่น่าอยู่อาศัยที่สุดสำหรับคนทำงานทางไกล และคนวัยเกษียณครับ ยี่สิบสาม พลังแห่งความยืดหยุ่น ความคิดสร้างสรรค์ในทุกวิกฤต พลังละมุนอีกอย่างของไทยคือความยืดหยุ่นครับ คนไทยเราเก่งมากในการปรับตัว เราสามารถนำวัฒนธรรมต่างชาติเข้ามาผสมกับความเป็นไทยได้อย่างกลมกลืน จนกลายเป็นของใหม่ที่เท่กว่าเดิม เราเห็นร้านกาแฟเก๋ๆในตึกเก่า เราเห็นการนำผ้าพิมพ์ลายไทยมาตัดเป็นเสื้อผ้าแนวสตรีท ความคิดสร้างสรรค์แบบไทยๆนี้เกิดจากความไม่ปิดกั้นทางความคิด ซึ่งเสน่ห์ตรงนี้แหละครับ ที่ทำให้เมืองไทยไม่เคยน่าเบื่อ ในสายตาชาวโลก เมืองไทยคือพื้นที่แห่งความเปี่ยมสุข ที่เต็มไปด้วยเซอร์ไพรส์ใหม่ๆ ตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ความโอบอ้อมอารี แผ่นดินที่ไร้การแบ่งแยก Soft Power ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่ทำให้คนหลงรักไทยแบบถอนตัวไม่ขึ้น คือการที่คนไทยเป็นคนใจกว้างครับ เราเป็นประเทศที่เปิดรับทุกเชื้อชาติ ทุกศาสนา และทุกความหลากหลายทางเพศอย่างแท้จริง ชาวต่างชาติพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า อยู่เมืองไทยแล้วเขารู้สึกปลอดภัย และเป็นตัวของตัวเองได้มากที่สุด ความเมตตาที่เรามีให้เพื่อนมนุษย์ โดยไม่สนว่าเขาจะมาจากไหน คือพลังละมุนที่สร้างสันติภาพและมิตรภาพที่ยั่งยืนที่สุด นี่คือภาพลักษณ์ของประเทศไทย ที่เป็นดินแดนแห่งรอยยิ้ม และความหวังของมวลมนุษยชาติครับ บทสรุป พลังละมุนคือหน้าที่ของพวกเราทุกคน ที่เราคุยกันมา ตั้งแต่รสชาติอาหารที่จัดจ้าน หน้าจอที่สะกดโลก ศิลปะการต่อสู้ที่แข็งแกร่ง เทศกาลที่สนุกสนาน มาจนถึงน้ำใจไทย ทุกอย่างรวมกันเป็นหนึ่งเดียวที่เรียกว่า ประเทศไทยครับ Soft Power ไม่ใช่เรื่องของรัฐบาลหรือองค์กรใดองค์กรหนึ่งเท่านั้น แต่มันคือเรื่องของคนไทยทุกคนครับ ทุกครั้งที่เรายิ้มให้ชาวต่างชาติ ทุกครั้งที่เราปรุงอาหารด้วยใจ ทุกครั้งที่เรามีน้ำใจให้เพื่อนบ้าน หรือแม้แต่การที่เราตั้งใจทำงานฝีมือประณีต เรากำลังสร้างพลังละมุนให้กับประเทศนี้อยู่ครับ วันนี้เราได้เห็นแล้วว่า โลกหลงรักไทยเพราะอะไร และเรามีดีอะไรที่ทำให้เรายืนอยู่ในระดับโลกได้อย่างภาคภูมิใจ ผมหวังว่าคลิปนี้จะเป็นแรงบันดาลใจให้พวกเราทุกคน ช่วยกันรักษาและสืบทอดความงดงามเหล่านี้ต่อไปครับ เพื่อให้คำว่าประเทศไทย ยังคงเป็นคำที่สร้างรอยยิ้ม และความสุขให้กับคนทั่วโลกตลอดไปครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ถ้าคุณชอบเรื่องราวดีๆ แบบนี้ อย่าลืมแบ่งปันความภาคภูมิใจนี้ให้กับเพื่อนๆ และคนรอบข้างด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในการเดินทางครั้งหน้า ขอให้ทุกคนมีความสุขกับความเป็นไทยในหัวใจครับ สวัสดีครับ